พี่น้องคะเมนูสาวจิระมื้อนี้นี่จ้ะ เหลาปลาหมึก คืออยากกินอันนี้ไหมพริกสองหน่วยนี่ไหม คืออยากกิน แล้วก็กระถินริมรั้วของเราก็นี่จ้า เริ่มเลยเนาะ อืม อือหือแซ่บ อืม ใส่แบบนี้ อืม สมอยาก มาด้วยค่ะ อืม สองงา อือหือ อร่อย อืม อืม ฝ่าห้อง วันนี้ฝนตก อากาศน่านอนมาก ว้าว น้ำย้อย อืม เส้นหมี่นะคะ ลวก อืมรักเผ็ดอยู่ด้วยเนาะ ตอนตำก็ใช้พริกลาย ไปกินเผ็ดๆ อืม ท่านไหนชอบกินแบบนี้ บวม แม่นบอกเนี่ย เอาหนึ่งไปส่งกินได้พี่น้องค่ะ ชาเขียวปันนี่เฮิร์บ ก่อนหน้านี้ กินเยอะโซเดียมฉ่ำ พอหลังจากไปเอามาทดลองแล้วมันดี ไม่หิวจุกจิกนะ ดึกดึกดื่นดื่นหิวได้ตะเกีย ตอนนี้ไม่หิว อยู่ได้ ชงแบบนี้กินน้ำกินแทนน้ำเปล่าระหว่างวันนะคะ มากินเข้มๆก็ต้องมีตัวซอยแล้วนะพี่น้องเนาะอืมไผสิไปปล่อยให้เจ้าของอ้วนตุปูเตเปะแม่นบ่ค่ะ อืม เผ็ดสะใจ เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ ใต้คอมเมนต์นะคะ กดสั่ง ช่วงนี้มีโปรนะ รีบสั่ง คุ้มแน่นอน กับผลลัพธ์ แต่กี่หมองนี้มาสิเบิงได้โยดออก ออกกำลังกายช่วยนะ ยิ่งแบบลงเร็วมาก ไข่ต้ม อืม แหล่งโปรตีน อืม ดี หนวดปลาหมึก พัน อืม พอแล้ว บ๊ายบายจ้า